ตอนนี้หนูยังปีนไม่ได้ดูเฮียก่อนเนาะ
ใส่สักสิบวงคุณอะอะไร เฮ้ย บอกว่าอ๋อเดี๋ยวซื้อเกาะสั่งก่อนดิ
อยากปีนเอามาดูดูใกล้ๆมามา นั่ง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 เออดูเฮียกัน เอาไว้หนูหนูทำได้แล้วเดี๋ยวพามา โอเคปะโอเคปะเดี๋ยวไว้หนูทำได้แล้วหนูพาหนูมาพาหนูไปเล่นโอเคไหม
สบายอะ มือเปล่าไหมนี่ก็มือเปล่าเหมือนกัน เอ้าไม่ได้กำหนดนี่ ใส่มาล่วงหน้าแล้ว เคยไปเที่ยวมีเรื่องดูดูที่ดูกลางต่อยเข้าแก้มเนี่ยโหนกตรงเนี้ยแตกอะไอ้เหี้ยหมัดเดียวอะแตกอะเลือดติดหน้าหลวงพ่อเลยอะนี่นะหน้าอย่างไอ้ตองนี้นะต่อยเข้าช่วงนี้พอดีอะแตกอะเจอสันกระดูกพอดีอะเลือดติดหน้าหลวงพ่อเลย
ตอนแรกที่เห็นแบบ
เว็บ
หนูยังไม่ได้ต่อ
เออเดี๋ยวไว้ไปต่อ
โคตรเดฟ
บาเลีย
ไอ้ไอ้ปลายอะ
ไอตัวจีนนั่นน่ะไปทางขนาดนี้เรียกไอ้เดี๋ยวอะ
เดี๋ยวเราไปเดินเดินไปหาป๊าไป เดี๋ยวมามาไปถ่ายทางนู้น
ห้ามจับไม้นะ
ถังเมื่อวานนี้ของกูเสพดากไอ้พ่อ
ก็นี่ไง
พ่ออย่างไรไอ้นี่หม้อหม้อกาน้ำร้อน
ก็หนูว่ายังไม่มาก็เลยไม่ได้ซื้อ
ผม
ตกแล้ว
ไม่เป็นไรทำได้หันกลับไปต่อเฮียกลับไปต่อ
หันหันกลับไปก่อนได้ไหม
โอเคดัน
ค่อยๆค่อยๆลูก
ถ้ามันไม่มีที่จับให้คนแล้วอะ
อ่าโมน่าไปเดี๋ยวเราไปเล่นไปเล่นนู้นต่อไหม
รีบ
เดี๋ยวรอเจ๊ก่อนเจ๊อยู่
ไม่เหลือ
เจ๊มาแล้ว
กินเข้าไปข้างในนี่เละหมดเลยละ
โอ้
ไปหน่อยกินไก่กันสองคนนี่ให้มานั่งรออยู่นี่อ่ะ
ไก่อะไรวะ
อ้าว
ก็ก็
โกโก้
เชือกพันว่ะ
สบายไหม
ลืมดูด้วยอ่ะ
อย่างเทพ
เพิ่งเห็นว่าเยอะเลยเชือกมันไหวไหมครับ
ได้ไหมลูก
ไปต่อต่อเลย
อ่ะค่อยๆจับทีละอันไป
จะได้ไหมเนี่ยครับ ด้านซ้ายมันง่ายกว่าครับ ด้านซ้ายมันง่ายกว่า
มาเฟนไปแล้วลูกไปแล้วไป
ไปเล่นสไลเดอร์
ทุกคนไม่เห็นฝากใครไว้อะ เยี่ยมลูก ขึ้นไป
ไหวไหม
อันนั้นแหละลูก
ไหวไหมยาวไป ไหวเปล่าลูกว่าจะซื้ออีก
เที่ยวผัดกันแม่งลืมดู
ก็นี่ไงก็เฮียซื้อว่าอยากเห็นเฮียเล่นเลยอยาก
วายไม่บินเลย
ถามเขาดูก็ได้เดี๋ยว
แพ้เฉยวะจังหวะนี้กูตายก่อนแพ้เลยสัส
เล่น
เกมสาม
หนังบัตร
เฮียเฮียเหมือนไม่มีเฮียเก่งในแมปอะ
ซื้อเพิ่มอีกใบหนึ่ง
เหยียบนี่กันทำไหม
โอ้ยไอเฮียรถอ่ะ เดี๋ยวเฮียปีนอีกรอบนึงก่อน เหยียบเข้าไป เหยียบเข้าไป เหยียบ เออ เออ โอเค โอเค นั่นแหละ เออเหยียบไหมเหยียบไหมเหยียบก่อนเหยียบก่อน
เอามือจับเชือกด้านหน้านะครับ
ไป
เดี๋ยวพี่จะค่อยๆ พี่เขาจะโรยให้ลูก
ทีบเขาอีกทีบ
อาทิตย์
อาทีบทีบ
ผลักเอามาอย่างเงี้ยเฮีย ไปที่กำแพงไม่เขาจะได้ลงมา ไม่โดน
ถีบที่กำแพงลูกเออ
เอาใหม่อันหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองเออ ถอดเพราะว่าเขาบอกลื่น ถ้าอันเนี้ยต้องถอดถ้าผ้าใบอันนี้เป็นไร เออ นั่นแหละ เออ ไม่เป็นไร ไม่ถึง
ตามหนู
ไม่จำเป็น
ตามหนู
น้ำลอยตัวลงมาเลย